เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นี่ก็มาเจอกับผมในเกม Ark Survival Evolved ใน EP ที่2นั่นเอง ซึ่งวันนี้นี่ก็ได้เวลาทำการสร้างบ้านกันแล้วแหละ ตอนนี้นี่ผมก็ได้ทำการเตรียมพื้นที่เอาไว้แล้ว แล้วก็เตรียมอุปกรณ์เอาไว้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ โอเคมาถ้างั้นนี่ก็เริ่มเลยแล้วกันนะ ซึ่ง foundation นี้ของผมที่จะวางเป็น C C C อะไรเงี้ยนะ รวมทั้งหมด 16 เฮ้ย โดโดไม่อยากขายตัวนี้ตัวนี้ซี่สวยยังไงละดีมากเลย โอเคนี่ผมเลยอีกสี่โอ้นี่ตรงนี้เลย ป้าบเรียบร้อยเฮ้ย เดี๋ยวไอตัวนี้ไอตัวนี้ดีไอตัวนี้ดีไอตัวนี้ดีถ้างานนี้ก็ฮึบจับเลยแล้วกันนะนี่เอามาเลยอีกหนึ่งตัวในวันนี้นกเอามาดีมาดีมัดลุนๆหน่อยแม่มัดลุนๆหน่อยแม่หาเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะอย่าเก๋าอะนาวอ่ะ <laughs> ไอตัวนี้นี่เลเวล20แต่รู้สึกว่ามันจะกินเป็นเนื้อปลานะถ้าจำไม่ผิดทางงานนี่ข้อลงน้ำก็เลยโห โอเคฟันไปก่อนว่าเราจะได้เนื้อปลานะ <laughs> เจ้าใจก็อาจจะต้องฟันไว้ก่อนนะส่วนในตัวนี้นี่ก็จับเลยแล้วกันนะมาได้เรียบร้อยซ่องทีสลบเอาไปเลยยินดีให้เต็มใจเลยแล้ว ได้แล้วโอเคอยู่นี้ก็นะลูกพ่อโอมาต่อไปนี้ทำการสร้างบ้านให้เสร็จก่อนเลยซึ่งผมจะวางประตูไว้ตรงนี้หนึ่งฝั่งแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งฝั่งนั่นเองแล้วต่อไปนี่ก็จะเป็นฐานะของกำแพงนี้ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะคือแบบขาประมาณก้อนอะ <laughs> ไม่ใช่อะไรขาประมาณก้อนเฮ้บนี่ประมาณนี้เอาวางผิด <laughs> แต่เว้ยว่าจะวางไม่ผิดละนะ โอเคดีนะเก็บได้อยู่ ต่อไปนี่ก็นี่ไงประตูจะลืมได้ยังไงใช่ไหมนี่ เปิดปิดเปิดปิด ยังมันนะครับโอเคแค่นี้พอต่อไปนี่ก็น่าจะเป็นการ สร้างนี้บันไดไงบ้านผมเรียกกระไดอะนะวางกระไดไป เดินเข้าเดินออกยังรวดเร็วโอเคประมาณนี้ต่อไปนี่ก็จะทำการนี่เขาเรียกว่าวางกำแพงต่อเลยแล้วกันนะแต่ผมรู้สึกว่าไม่น่าพอนะ แล้วตัวนี้นี่เป็นไงมั่งไอตัวนี้เป็นไงมั่งไม่กินจริงๆว่ะคือยากได้นะเอาอันนี้ โอ้ก้อนขี้นึกว่าปลา <laughs> อะไรวะเนี่ยมองก้อนขี้เป็นปลาใช่เลยเดี๋ยวเอ้ย ถ้าเท่านี้นี่ไม่มีไอ้นี่มั่งเลยแล้วไงวันเนี้ยฮะเนื้อปลามีแต่เนื้อปลาล่ามามีแต่ล่ามาเอาไงดีอะ ไอตัวนี้ปลาไหมอ๋อไอตัวนี้ปลานี่เราได้ละเฮ้ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะไอตัวนู้น เมกาว่ะพวกเมกา เนี่ยไอตัวด้านหน้าไอฉลามด้านเนี่ยเพราะว่าอเมริกาว่ะคือปกติอะ ฉลามไม่ใหญ่ขนาดนั้นอันนี้ขนาดมองไกลนะเนี่ยมองไกลๆในฉลามตัวขนาดเนี้ยแต่มองไกลตัวนู่นโคตรเบลอนู่นนะสีดำปี้มาเลยโอเคเพราะว่าน่าจะใช้ เดี๋ยวคอยจัดการมันแล้วกันเนาะซึ่งเมกาฉลามเนี่ยหนึ่งเลยมันให้ของดีโคตรๆต้องเรียกมันดีดีกว่าเนาะ โอเคมาเนื้อปลามาแล้วรอก่อนนะแป๊บหนึ่ง นี่เอาเนื้อเข้ามาเอาเนื้อปลาไปเลยยินดีให้นี่ไงได้เลยเห็นไหมมาชอบ PEL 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 อ๋อนี่ครับได้พอดีเขาลองเล่นหน่อยสิ ดูซิว่าจะโหดแค่ไหนโอ้เนี่ยไอตัวนี้เนี่ยมาแบบมันอยู่ในน้ำได้ไงก็นกเป็นน้ำไงใช่ไหม แต่บินยากบินเย็นจังวะ <laughs> นี่เอามาลงจอดตรงนี้เลยแล้วกันนะนี่ ลงจอดโอเค อัพค่าพลังก่อนเลยแล้วกันนะเลือดนี่อยากได้สักประมาณ10,000 stamina นี่อยากได้1,500 บาทน้ำหนักนิดหน่อย speed 250เหมือนเดิมนอกนั้นก็เป็น damage เลย damage นี้ไอตัวนี้นี่อยากได้สักประมาณ20,000โอ้ stamina ไปนิดหน่อยละกันนอกนั้นก็เป็นเลือดเลยคือตัวนี้นี่จะเป็นไส้แทงประจำบ้านของเรานั่นเองส่วนตัวนี้นี่ก็ มาฝาบานไปเลยไปเลยลูกพ่อน่ารักที่สุดแกน่ะน่ารักที่สุดเลยนี่เอาเลือดไปเยอะๆกันตาย <laughs> ถ้าจะต้องเอาเลือดเยอะๆนะกันตายโอเค เลือดสัก3,000นี่ก็ไม่น่าจะมีตัวอะไรข้ามมาได้แล้วแหละ stamina สัก400น้ำหนักไปนิดหน่อย speed นี่อยากได้สักประมาณ700โอเค speed 700น้องทันนี้ก็เป็น damage เลยเรียบร้อยสำหรับไอตัวนี้ เฮ้อปั๊บนี่เย็นละ <laughs> เจ้าใจนี่ปั๊บนี่ก็เย็นแล้วนะมาเริ่มครับกำแพงต่อเลยแล้วกันหน้านี่เดี๋ยวเราเอามาอีก10โอเคเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยแต่ดีคือซึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี้ย ปรับต่อคืนเร็วเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันหน้าได้ปั๊บหนึ่ง พระจันทร์อยู่ไหนวะไม่ใช่พระจันทร์ตกดินไปแล้ว <laughs> ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี้ยผมปรับให้มันเขาเรียกว่าไงเดีย ให้มันรวดเร็วใช่แล้วต่อคืนนี่แบบปื๊ดปื๊ดอะไรเงี้ยนะแต่แบบตอนนี้นี่ก็มองไม่เห็นอยู่นะ <laughs> ตอนนี้คือแบบเราก็ยังมองไม่เห็นอยู่นะมืดมากคือแบบผมไม่อยากให้คนดูมองที่มืดๆอะไรเงี้ยเข้าใจคำนี้ใช่ไหมแบบมันหมดอรรถรสอะไรเงี้ยมันเหมือนนั่ง horror เกินไปอ่ะ นี่ไงเช้าละ <laughs> เร็วป่ะแป๊บเดียวนี่เช้าแล้วนะมาทำการวางของตกแต่งเลยแล้วกันหน้านี้1จุดแล้วก็ตรงนี้อีก1จุดซึ่งบริเวณตรงนี้นี่ก็จะเป็นฐานะของหน้าบ้านของเรานั่นเองซึ่งหน้าบ้านของเรานี่ก็นี่ เขาเรียกว่าที่ปิ้งย่างอีก2แล้วเราก็นี่จะทำการวางเจ้านี้เลยเจ้านี้นี่ก็จะเป็นดัมมี่ นี่จุดไฟไว้ก่อนแล้วกันเนาะเอาไปเลย เราเมื่อมีไฟ ลุกขึ้นจำจ้าเคยร้องไหม <laughs> โอเคนี่ทำการวางเลย ตู้เก็บของ แล้วนี่เตียงนี่เอาไว้เกิดนั่นเองเตียงเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคือแบบจะได้ไม่เกะกะอะไรมากโอเคแป๊บนึงจัดเรียง จะเรียบร้อยต่อไปนี่ก็จะทำการนี่ใส่ธนูไว้ที่เลข5แล้วครกนี่ผมต้องการครกเอามา3ครกวางไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคือแบบให้มันห่างๆกันหน่อยแล้วกันโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราดูได้สิว่าเราต้องการอะไรเอ่ยเนี่ยอยากได้ยาสลบต้องการเบอร์รี่ดำแล้วก็เนื้อเน่าโอ้โหเมื่อกี้เนื้อกำลังเน่าพอดีแยกไม่ทัน <laughs> คือมันจะมีเทคนิคหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเนื้อเนี่ยมันจะมีเวลาทั้งหมด19นาที19นาที47วิในการเน่าอีกหนึ่งครั้งให้เราทำการแยกทั้งหมดเลยคือแยกให้มันเป็นชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นทั้งหมดเลยนะ มันจะไว เดี๋ยวเอาไว้ผ่านหน้าแล้วกันเนาะผ่านหน้าเดี๋ยวคอยซ่อนอีกทีโอเคมาเดี๋ยวขออนุญาตดูกันว่าเราคาดอะไรอีกมั่งไอ้ตัวนี้นี่เนื้อยังไม่เน่าเลยว่ะอะไรวะเนี่ยคือแบบอยากได้เนื้อเน่าๆอ่ะโถ่เอ้ยเซ็งเป็ด <laughs> เจ้าใจเซ็งเป็ดเลยทีเดียวโอเคมาเดี๋ยวทำการนี่เลยข้อฟาร์มไม้สักนิดหน่อยนี้เอามาจุดนี่ จัดไปเลยแล้วต่อไปนี้เราต้องการเป็นอาหารนั่นเองซึ่งเราต้องการไม้เหมือนเดิมมาแหละเอามาเลยเอามาเลย เมื่อกี้ สัมผัสได้เขาเรียกว่าหลิวจิตสัมผัสนะเฮ้ยตกใจหมดไอตัวนี้เอาเป็นคู่หู้เลยไหม แต่ขี้เกียจจับละไม่เอาดีกว่าไอตัวนี้นี่เอาไว้ทีหลังเอามานี่เริ่มทำการแปรรูปอาหารก่อนเลยเอาให้มันสุกซึ่งเนื้อนี่แยกไปสัก2 3 0 1 3 0พูดผิด นี่ยัดเข้าไปเลยเรียบร้อย รออีกสักพักหนึ่งเราก็จะได้อาหารมากินกันนั่นเองมาถ้างั้นนี่เดี๋ยวเราไปจับซ้ำเข้าไง หลังจากผ่านที่แล้วใช่ไหมที่แบบผมพูดว่าเดี๋ยวจะมาจับซ้ำเข้ากันซึ่งซ้ำเข้าไอ้ตัวนี้นี่สีสวยมาแบบถูกใจป้าซะเหลือเกินนะมันอยู่ไหนแล้วนะมันอยู่นี่เลเวลเท่าไรเอ่ยเลเวล16ตอนนี้นี่กำลังติด bug นี่โคตรดีเลยเฮ้ยมาอย่างนั้นละดีมากดีมากเฮ้ยอย่าสิงอย่าสิงอย่าสิงอย่าแสด เดี๋ยวเรารอให้มันเข้า bug เหมือนเดิมโอเคนี่วิ่งมาวิ่งมาอ้าวต้นไม้หายตรงต้นนี้ก็ได้ต้นนี้ก็ได้มาดิมาดิ ติดไหมดูสิว่ามันติดไหมอ้าวนานติดเป็นไง <laughs> เขาเรียกว่าเป็นการใช้ธรรมชาติ ให้คุ้มค่า <laughs> เป็นการใช้ธรรมชาติให้คุ้มค่านะทำไม damage ไม่ขึ้นวะอ๋อมันไม่โดนโหเอ้ยยิงตั้งนาน นี่โอเค damage 10ขอ ยิงที่เล็บตีนคือแบบทำเล็บขบให้อะนะอันนี้ก็คือวิธีการทำเล็บขบโบราณใช่แล้วโบราณนี่เขาเอาหนังกระติกยิงไส้ตีนกันเลยอ่ะ เล็บขบมันจะได้ให้มาถึงให้ไปพร้อมนิ้วตีนนะ <laughs> โอเคเมื่อไหร่มันจะหลับสักทีเนี่ย ไม่หลับสักที แต่เพราะว่ามันใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละใกล้ได้ตายจริงๆแล้วแหละนี่เริ่มแล้ว มันจะหลับไหมเนี่ยไม่เป็นไร ทุบวิ่งไล่ทุบเลยวิ่งไล่ทุบเลยเรียบร้อยโอเคทำการใส่เบอร์รี่ม่วงเข้าไปเลยเลเวล16 3เข้าอ้าวจับได้เลยโอเคโยนิ่งตอนนี้นี่กลายเป็นเลเวล22นี่ใส่อ่านเข้าไปเลยโอ้นายลองฟาร์มหน่อยเซ่ป้าบอกให้โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ฟาร์มเฮ้ยแต่แบบเสียงสวยอะสำหรับไปตัวนี้มาได้เราวิ่งไปบ้านกันแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้วิ่งย่างช้าเลยตัวเนี้ย สงสัยนี้ damage ไอ้ speed นี้สัก500นี่กำลังดีเอา600ไปเลยดีกว่าเนาะแล้วก็ damage นี้อยากได้สักประมาณ 15,000เพราะว่าไม่พอว่ะเอา 11,000ไปก่อนแล้วกันเนาะเลือดนี่อยากได้สักประมาณ 10,000เอา 15,000ไป stamina นี่เอาเยอะเลย stamina 1,000น้ำหนักไปอีกจิตหนึ่ง damage ไปโอเคประมาณนี้เลือเฟือเขาเราเลือเฟือเลยอะโอ้โห ไวเอาเรื่องไวเอาเรื่องมา เดี๋ยวเรามา test damage ก็เลย damage 3,800อุ้ย ถ้วยแชร์ได้ โอเค ประมาณนี้เด้าอุ้ยหมูนี่ก็น่าจับเหมือนกันนะเอามาทำเป็นแหล่งฟาร์มขี้ไงโอเคตอนนี้นี่เราคาดไม้ ป้าบโอเค หมูเลเวล28โอ้พวาได้อยู่นะมาดิมาซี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 กระเป๋ากระเป๋าเก้าเข้ามาหลับไหมหลับไหมหลับไหมวิ่งไล่ตีเลยอะเฮ้ย ไอ อย่าหลับในน้ำนะอย่าหลับในน้ำเฮ้ยเอ้ยอย่านี่สิเฮ้ย ฮึบเอ้ยฮึบเอ้ยเอ้ยหลับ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 สักที เรียบร้อย ไม่ขนามือพวกเราอ้าวได้เลย <laughs> โอ้ได้เลยเว้ยเฮ้ยโอเค มาไอตัวนี้ PHIO มาPHI นี่โอเค เลเวล42อุ้ยได้อยู่เพื่อตัวนี้นี่อาจโหดเลยก็ได้นะโอ้ยหมูแต่แบบมันตัวใหญ่จังวะ <laughs> เจ้าใจ ฟาร์มคลิกซ้ายคลิกขวา ก็สี่ ทำไมฟาร์มอะไรไม่ได้เลยวะ <laughs> ทำไมฟาร์มอะไรไม่ได้เลยวะ โอเคอันนี้นี่ก็อัดเลือดไปเลยเลือดนี่อยากได้สักประมาณ20,000สำหรับเป็นตัวนี้แล้วก็ค่า5นี้เอาเยอะๆคือแบบเราจะได้อัดขี้เยอะๆนะ speed นี่อยากได้สักประมาณ250 250ไปนอกนั้นนี่ก็เป็น damage เลย stamina ไปนิดหน่อย damage จัดไปเรียบร้อยเฮ้ยในข้อ test damage สำหรับเป็นตัวนี้หน่อยซิโป้งเข้าไป 1,900 วิดายู มาเดี๋ยวเราดูหน่อยสิว่าเราจะสามารถฟาร์มขี้ได้เยอะหรือเปล่านี่เอามาเลยเอามาเลย แล้วก็ใส่เบอร์รี่ขาวแล้วก็อัดเบอร์รี่ขาวไปเลยแล้วก็อัด นี่มันออกมาละ What เอามาแค่นี้เองเหรอคือแบบมันทำกันได้ไงวะ เบอร์รี่ขาวกินไปแล้วก็อัดเบอร์รี่ม่วง มันไม่ค่อยเคลียร์เนาะคือแบบมันต้องรอให้มันหลีเลือดอะไรอย่างเงี้ยน่ะคือมันต้องโอ้โหแต่แบบมันก็ออกมาเยอะนะโอ้แต่ออกมาสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ขี้ขาตูดเลยเว้ยลำไส้เองไม่ค่อยดีนะ <laughs> เจ้าใจลำไส้ของเองนี่ไม่ค่อยดีนะเพื่อนโอเคไอ้นกตัวนี้นี่ก็น่ารำคาญข้อเขียหน่อย มีอีกไหมไม่มีว่ะป่าถ้างั้นนี่เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ก่อนสิว่ามีตัวอะไรจริงๆอยู่หรือเปล่าขอสักตัวขอสักตัวในวันนี้ เท่านี้มีไม่เอ่ยถ้าไม่มีนี่ถ้าผมว่าจะไปตกแต่งบ้านแล้วก็ครับอุปกรณ์ รู้สึกว่าไม่มีนะเนี่ย โอเคไม่มีว่ะมีแต่แบบเต่าสีสวยๆคือแบบเต่านี่ไม่ค่อยอยากได้นะโอเคไม่มีทางงานนี่ก็ไปเลยแล้วกันนะ มาฝั่งนี้ วันนี้นี่ก็น่าอยากจะได้พวก ธนูยาสลบอะไรเงี้ยคือแบบอยากได้เยอะใช่แล้วถ้าเราได้เยอะๆนี่แบบ โอ้โหดยังไงก็โหดนะโอ้ย สว่างจ้าซะเหลือเกิน <laughs> ทำไมแซงวันนี้เนี่ยมันสว่างจ้าซะเหลือเกินนะโอ้ยไม่น่าสร้างบ้านริมเลแล้วเว้ย สร้างบ้านริมเลปั๊บปนหัว เจ้าใจปนหัวจริงคือแซงมันสว่างจ้าน่ะโอเคมาอาหารเอาไปที่เลข0อันนี้ถ้างานนี้ดูวันนี้นี่เราไปนี่ดีไหม เราไปฟาร์มเหล็กดีกว่าป่ะ ซึ่งเหล็กเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนเอ่ยเราอยู่โซนโอ้โหอ๋อผมรู้แล้ว ทำไมแสงมันสว่างจ้านะเพราะว่าตอนนี้นี่เราอยู่หน้าหลอนนี่ขึ้นมาปรับหลอนจี้เลย โอ้ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว นี่บริเวณตรงนี้นี่ก็จะเป็นทำ What เอ็งเข้าไปได้ยังไง <laughs> เอ็งเข้าไปได้ยังไง เลเวล28รู้ไอ้ตัวนี้มันเคลียร์ทำให้เราแล้ววะ คือพ่อหมาอยากได้นี่คริสตัลนั่นเองนี่เอาคริสตัลมาเลยคือผมจะได้เอาไปครับเป็นกล้องส่องทางไกล mod นั่นเองเฮ้ยเอามาให้หมดเลยเอามาให้หมดเลยประมาณนี้นี่ก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละนี่เพียงพอแล้ว อันนี้เอาไว้ที่เลข9ป้าบอกให้ไหนลองใช้ดูหน่อยซิตัวนี้ด้านล่างคือตัวอะไรวะ What อ๋อมันแรกๆโอ้ตกใจหมดนึกว่าเกมหลุด <laughs> เจ้าใจเมื่อกี้นี้ตกใจหมดนึกว่าเกมหลุดนะโอ้ถ้าเกมหลุดนี่ขี้เกียจเข้าใหม่นะจะบอกให้โอเคคือแบบเกมหลุดปั๊บปิดคลิปเลยอะประมาณนั้นแหละ <laughs> เกมหลุดปั๊บปิดคลิปเลยโอเคถ้าตอนนี้นี่มี alpha raptor ให้สักตัวไม่เอ่ย โอ้ยหรือว่าอย่างมันยังไม่เกิดว่ะไอตัวนี้นี่ก็ raptor ธรรมดา เฮ้ยปวดหัวว่ะ คือแบบก็แค่อยากได้ของดีอะอยากได้ของดีมันผิดตรงไหน แล้วอุ้ยตัวนี้นี่สีเขียวสวยวะอยากได้สักตัวนั่นเนี่ยฮะคือแบบมีแต่ตัวสวยๆเลยอยากได้แต่แบบเราก็ขี้เกียจจับอ่ะ <laughs> เราก็ขี้เกียจจับอ่ะทำไงดีหรือว่าฆ่าทิ้งดีไหมฆ่าทิ้งเพื่อแบบ เราจะหัวใจของเรานี่จะไม่กระวนกระวายจนมากเกินไปไงเพราะว่าน่าสนใจอยู่นะ ไอตัวนี้นี่เกะกะขอเคลียร์หน่อยเซ่เกะกะอาเจนด้วยอาเจนด้วยโอ้ด้านล่างนี่เยอะจังเลยหาเยอะจังเลย กินให้หมดกินให้เฮี้ยนเขาเรียกว่ากินให้เฮี้ยนต้องกินให้เฮี้ยนโอ้ตรงนี้นี่ทีเล็กไม่ได้ ป้างเอาให้ทีเล็กเลเวล40ว่ะแล้วก็ไฮยีน่าไฮยีน่าไอ้พวกนี้นี่เกะกะอย่าเยอะอย่าเยอะวิ่งนี่ห่างจุกตูดไปดิ เรียบร้อยไม่น่าจะมีตัวอะไรมารบกวนใจของเราอีกต่อไป โอเคมาลงจอดแล้วก็ทำการฟาร์มเลยแล้วกันนะนี่ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม อยากได้เลขสัก200-300นั่นเองเพราะว่าหนึ่งเลยฐานะของเรานี่ก็น่าจะเข้าสู่ยุคเหล็กแล้วแหละเพราะว่านี่กลับบ้านไปก็น่าจะ เผาเหล็กรอไว้นะ <laughs> เผาเหล็กรอไว้โอ้โหพังทุกอย่าง โหยงดเงียดโอเคนี่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มต่อไปฟาร์มต่อไป ชีวิตมีแต่การฟาร์มนะตอนนี้นี่เราได้เลขประมาณเท่าไหร่ละ280ว่ะเฮ้ยเอาอีกเอาอีกเอาสัก400-500ไปเลยแล้วกันนะสำหรับ part นี้เฮ้ยแต่แบบฝั่งหนูนี่ก็เป็นดินแดนหิมะนี่เห็นชัดเลยภูเขาหิมะ โอเค เก่าเบาเก่าเข้ามาเก่าเข้ามาเด้ ทะเลาะกับก้อนหินว่ะ <laughs> คนอะไรวะคนอะไรก็ทะเลาะกับก้อนหินเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราฟาร์มให้คริสตัลนี่เก็บเอาไว้ก็คือ pickaxe ปกติมันฟาร์มคริสตัลไม่ค่อยดีแต่ถ้าเป็น pickaxe เหล็กอะมันจะฟาร์มดี โอเคประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วแหละไม่โลภ550เฮ้ย ข้อ560แล้วกัน <laughs> เฮ้ยค่า560ถูกแล้วนี่ว่าโอเคถ้างั้นนี้เดี๋ยวเราลองมาดูด้านล่างอีกสักแป๊บนึงแล้วกันนะเฮ้ยใน part นี้เราไม่รีบ part นี้เราไม่รีบโอ้ไม่มีอะไรเจ๊งๆเลยว่ะเฮ้ยกิงกงกิงก้าไม่มีให้เห็น ไม่มีจริงๆว่ะ ถ้างั้นนี่ที่สุดท้ายที่เราจะสามารถหาอัลฟาได้ง่ายคือเกาะคาโนนั่นเองหรือว่าเกาะฮาชเกาะฮาชนี่ก็จะเต็มไปด้วยไดโนเสาร์นักล่าเต็มไปหมดเลยคือแบบมันโหดอ่ะ ถ้าไม่มีนี่ก็ปิดคลิปที่นี่แหละ <laughs> ถ้าไม่มีแล้วก็ปิดคลิปที่นี่ไม่ก็อาจจะเสกออกมาก็ได้นะเสกแล้วก็มาฟาร์มของอะไรเงี้ยเฮ้ยน่าสนใจว่ะโกง เอาอย่าเอาจากใจจริงก็อยากโกงแล้วแต่ไม่อยากโกงหรอก คือแบบอยากเล่นแบบอยากเล่นด้วยฝีมือตัวเองอะครับคือแบบ5ไดโนเสาร์อุ้ยโคตรประวานเฮ้ยอัลฟาป่ะอ๋อไม่ใช่ตกใจโมโนอัลฟาเฮ้ยหมดเลยป่าเรียบร้อยสามตัวคิดปล่อยเพื่อมันเงาอีกหนึ่งตัวคือแบบโหดมาก เฮ้ย นี่เอ้ยโอ้โห นึกว่าเส้นสีแดงๆมันนี่ก็นึกว่าอัลฟาโถเอ้ยเฮ้ยมันน่าโมโหงุนงิดงุนงิดทำไมวันนี้รู้สึกงุนงิดยังไงก็ไม่รู้เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่ยาเกกายาเกกาเซ เฮ้ยกินเลยกินเลยกินเลยเฮ้ยนี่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  alpha raptor เฮ้ยมาซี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 ก้าวเป้าเรียบร้อยดูหน่อยสิว่าเราได้อะไรดูหน่อยสิ เราได้โอ้โหของกากๆทั้งนั้นเลยนี่ว่าเฮ้ยธนูสีทองเฮ้ยได้อยู่ธนูทองธนูทองธนูทองนี่ก็ถือว่าใช้ได้แต่แบบ มันก็ยังไม่สุดอะนะ เจ้าใจคือแบบอยากได้หน้าหมายมากกว่า <laughs> เจ้าใจคืออยากได้หน้าหมายมากกว่าไม่อยากได้ธนู แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถือว่าวันนี้นี่ก็ประสบความสำเร็จเยอะอยู่พอสมควรนั่นเองแล้ว airdrop อันนี้นี่คืออะไรเอ่ยโอ้อ่านขี้แกน่าเบื่อ เจ้าใจอ่านขี้แกน่ายังน่าเบื่อเลยโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งผมได้ละกันเนาะวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรเราได้บ้านได้ไดโนเสาร์เพิ่ม แล้วก็ ได้ประจนภัยด้วยใช่แถมได้ธนูสุดเทมาอีกหนึ่งอันด้วยนี่ข้อ test คาสลบหน่อยเจ ป้าบอกให้โอ้ได้อยู่คาสลบนี่คือหลักร้อยเลยว่ะ หลักร้อยร้อยเท่าไรร้อยเท่าไร230โอ้ใช้ได้ถือว่าใช้ได้นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เราเอาไว้จับสัตว์ในอนาคตก็ได้นะเพราะว่าใช้แน่นอน <laughs> เพราะว่าใช้แน่นอนโอเคถ้างั้นนี่ก็ไว้เจอกับผมใน part หน้านะครับผมไปละ bye